สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้า
มาจ้านี่วันนี้น้องแนนทำเมนูอะไรให้กินเนาะในวันนี้
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มนะจ๊ะนี่
จุ่มจิ้ม
โอ้นี่
ใส่เลยจ้า
ไม่มัวจุ่มแล้วนะจ๊ะ <laughs> รอจิ้มอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ อากาศมันเชิงเป็นใจนะจ๊ะนี่ แก้มอยากกินได้ไหมนี่
กินด้วย
เออนี่ เลยให้ น้องแนนกับน้องแก้มช่วยกัน นั่นใส่ในดูพักมีอะไรเรื่องนี้นะใส่แต่หมูกับลูกชิ้นกันเนาะแม่ลูกคู่นี้
จ้ามีผัก กะหล่ำแล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็ผักชีลาวใบโหระพาต้นหอมผักชีจ้ะ
ผักที่จะมากินจิ้มจุ่มวันนี้นะจ๊ะน้ำจิ้มก็น้องแนนทำเองเด้อจ้ะนะ
โหระพา
มาอยู่ถ้วยน้ำพริกถ้วยน้ำถ้วยน้ำจิ้มนะจ๊ะ ต้มต้มล่มแล้วก็คีบมาจิ้มกับน้ำจิ้มเลยจ้ะ อืมแกมฮักพักรุนแรงจ้ะ จ้ะ
ผักเต็มกระทะ
ผักจะทะเลยเออ ชอบใจเลยนะได้กินนี่อืมเดี๋ยว
โอ้มา
ว่า
นะจ๊ะเดี๋ยวก็ต้มแล้วก็จะได้ เลิกกินกันแล้วนะจ๊ะนี่เดี๋ยวผักกับหมูกับลูกชิ้นฮอทดอกอะไรซุปมีบุญเส้นมีอะไรได้นั่นแหละจ้ะก็กินกันทำง่ายๆนะจ๊ะพอดีนึกอยากกินแล้วก็สดน้ำร้อน
ใส่อะไรอีกไหม
ๆน้ำซุปจะหน่อยไปเนี่ยนี่ ใส่น้องแก้มจะสดน้ำซุปหมดนี่นี่
ใส่ดีละ
เดี๋ยวให้น้องแนกับน้องแก้มช่วยกันใส่ผักก่อนนะจ๊ะนี่ สวัสดีจ้ามาจ้ะ
แม่
อึ๊บอึ๊บโอ้เป็นตาแสบแท้ เมลี่ก็เสียงแบบถามว่าจะมากินด้วยไหมบอกว่าไม่กินดอกว่ะ แน่นท้องแล้วว่ะลึงลึงแล้ว
หนึ่ง
จะกินลูกชิ้น กินได้ยัง
ไปเช็คใจให้ยายขึ้นยัง
แม่กินได้เลย
มาเด้อจ้ะ อากาศกำลังเป็นใจได้ ทุกวันนี้ก็ทันสมัยแล้วนะจ๊ะ หมูเขาก็สลงสไลด์มาให้ไม่ต้องมา
ป้าแม่จัดการให้หน่อยกันนะป้า
แมงหรืออะไร
อยู่
ครับ ติดดิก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 มันติดเงินติดเงิน อะไรจ้าเดี๋ยวใครจะกินก็มากินด้วยกัน เต็บ
อร่อย
อืม
มันกินเนื้อย่างเลย แต่หนูชอบกิน
จริงมันไม่ขาดน้ำปลาร้าไหมหรือขาดอะไร
อืม เอาปลาร้ามาใส่ของหนู น่ะกว่าสวาสีชมพูน่ะ อันเปิดแล้วล่ะ
ต้องใส่น้ำปลาร้าได้ไหม
อันเปิดแล้วอ่ะ
ไม่รู้
รับอยู่แถวนั้นแหละตัวนั้นน่ะ
อันนะ หมดแล้ววะอันเปิดแล้วเอาคนนั้นก็ได้
ไม่ต้องใส่ปลาร้าได้ไหม
เดี๋ยวก่อน ห้องหนูไม่ใส่ได้ไหม
อันนั้นเนี่ย
เดี๋ยวขอ
แต่สีชมพูยายมันจะไม่เปิด สีชมพูยายน่ะอร่อยมากเอามาเปิดนะ
อ่ะนะครับ
อันน่ะเอามาหยิบมาจากสีชมพูน่ะ
ขอนั่งก่อนเห็นนะนี่เหรอ
เออ
พอถึงลำพูเปิดแล้ว
เป็นอยู่ว่ามันเดือดแถวนั้น เอออยู่ทางไหมครับ เออตำไอ้ยำมาว่าเนี่ย
หมดแล้ว
อ้าวทำไมป่า
แม่แม่เทเลยหนูไม่จิ้มหรอก
ติดได้แต่ตอนหมูล่ะ
ไม่หรอก
ใส่ดูก่อนน้ำจะแต่ไม่แต่ว่าทุกที่ก็เหมือนต้องใส่ไหม
ใส่
มีลืมด้วย ในครัวลืมสูตร พอเดี๋ยวมันจะเค็ม
อันนี้
พอให้มีรสชาติ
สูตรของใครแม่ทำสูตรใครนะ
ไป
นิปอน สูตรนิปอน พอดีนะแม่
เออ ไหน เออ
ผมก็มาเห็นตอนเทแล้วเนาะ
บอกให้แม่โดนบ่นเนี่ย
ไม่เห็นนะ อืม
อืมน้ำจิ้ม
ผมชอบออกก่อน
รสเด็ด
เอาอืมอืม แม่เป็นคนทำกิน
คนเลย
อืม
อืม อืม อืม เปล่า นะ น้ำน้ำ
อืม
อืม กินสุกี้
เค็มนะ ชาวตลาดได้เค็มนะ
อร่อยแต่มันเค็ม จริงมันต้องทำน้ำใสๆ
อ่า
อ่าพอแซ่บนี่แหละ รสชาติที่ต้องการ
เส้น เส้นตกใส่มือ
แต่มันก็อีกทีด้วย
อันที่จริงก็
มากินไงนะ
ที่จิ้มจุ่มเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าคีบแล้วก็จิ้มเอาหม้อ
อืมกินเจียว
เดี๋ยวหอด
น้อยๆนะจ๊ะนี่ก็ถือโอกาสต้มมาเลย
มากินเจียวห่อนกับน้องแก้มนะจ้า มันก็อยากเจียวห่อน
อืม เติมน้ำปลาร้าเติมน้ำน้ำปลาไปพอดีเลยอร่อยเลย
แม่เขาอยากเจอของ
ก็แจ่วห่อน แจ่วร้อน
น้ำจิ้มแจ่วอ่ะอันนี้ก็ร้อน
ๆอืม
กินให้ทันเนี่ยมันเดือดเลย
อืมเจ๋งเขาตาอ่ะ
เหม็นเพี้ย
โทรตามเจเจมากินเนี่ย
แม่เขาทำเจเจมากินได้ไหม
กินได้หมดจะมารอแต่ว่าก็มานั่งกระเปรอก่อนสักครู่
ใครเจเจมากินเขาขอคุยกับเจเจดีกว่า
เขาโทรถาม
อยากกินไหมบ้าง ถึงกินสามคนก็จะน่าจะไม่หมดหรอก
ไม่หมดต้องมีเจเจด้วย เจเจนั่งข้างหนูได้ไหม
อืม
สวัสดีเจ๊จะสเด็จมาได้ก่อน กิน กินหม้อเทสพอดี
ป้าเนี่ยลูกชิ้นฟังหนูเต็มเลย
ตามไม่ต่อดอก
ฮัลโหล ทำไมอยู่
มาเสด็จกินเจียวฮ้อนกับดิฉันไหมคะ
มากินแจ่วห่อนเร็ว
มาครับ
จะออกมาเลยมา
ต้องหลายเนาะ
ยังเยอะเลย
เฮ้ย
<laughs> เต็มเต็มฟัน
คนเจ้าจะมา
คุณตามัน
ไปไหนล่ะ
ไปดูหมูกันจากเขา
เขียวกุจี อืม
บ้านพี่โยกว่าจะเกี่ยวเขาจ้าทำไมเหมือนฝนจะมาอีกเนี่ยมืดตึบไม่เกี่ยว เอาเอาด้าหน้ากลัวนั่นเนี่ย
เกาเหลืองง ผมต้องเลือกเกาห้อน
กินหนูน่ะบานมาแล้วค่ะ ขีบไปใส่ชามเลยค่ะ
เออ
โอ้ไม่ไม่เป่าแล้ว
เบาเหลือ
เอาแป๊บเดียว แซ่บ
ลูกชิ้นตื่นค่ะ <laughs> ลูกชิ้นจมน้ำเลยตื่น เอา
ไป
อยู่ตรงไหนเอาหมด
เอาเลยเพราะว่ามันนั่นแหละ
มันตื่น
สุกแล้ว
จริงอ่ะ หนูน่ะถือดีๆชามจะความดาบเจ้าของน่ะ
ไม่ไม่เอามือจับเนี่ย
ไม่รอดนี่แหละ
ไม่รอด
เฮ้ไป
เอาตัวจิ้มไปว่างของแม่ไม่ได้
หนูเอาอันนั้นยายมาวางเลย อืม
ไฮเทค กินแล้วเดียว แจ่วฮ้อน นี่วันไหนวันจันทร์เล่นผีแจ่วฮ้อนเลยจันจันนู่นอ่ะจันก่อนอ่ะ
เป็นไงพี่เจียวหอย
ก็จะเป็นเนี่ยนี่ทำแกงแจ่วฮ้อน ทำแจ่วฮ้อนอยู่นี่
อืม
คน มุ้ยแม่หมูเด้ง <laughs> หมูเด้ง แม่จ๊ะ ใส่ลูกชิ้นให้หน่อย
กินให้หมดก่อนเถอะค่ะ
โอเค
มันลุกไวลูกชิ้นใส่ตอนไหนก็ได้
โอเค เจียว นี่ประดับตกแต่งด้วยน้องหมู งวนงวน
ร้อนด้าอร่อยด้าแซ่บ วะเลยจ้ะ
พักร้อนก่อน
กัดตัวยังยาไม่รู้พึ่งนะ
ไหน
ตายขาฟังขาล่างที่นี่นะ โดนจานอีก
แม่ ดูยัง ไม่เห็น ไม่รู้สึกเลยค่ะ
หนีไปโดนจานความปุ๊บปิดอ่ะ
อืม
เส้นใครเนี่ยมาขีดไปใต้ป่าไม่กินแล้วนะคุณเส้น
นี่
ไปกินแต่พัก
แม่ มากินเดินกิน
หนูจะใส่ลูกชิ้นใส่ลูกชิ้น
ก็ไป มันกินแล้วไงเมื่อกี้
อาจ้ะมากินด้วยกันเด้อจ้ะนี่
แซ่บๆเลยจ้า กลมกล่อม เหมือนอยู่บนสวรรค์เลย เพราะมีควัน แล้วก็อาหารดีๆอีกมากมาย
แม่หนูว่าบนสวรรค์มีควันหรอนะ แม่หนูยังแบบสวรรค์บนสวรรค์มีควันล่ะ
ก็ไม่ว่าก็ไม่ลอยถึงบ่ายไอ้น้ำไอ้น้ำ ลอยถึงบ่ายนั่นคือ แก๊ส
โอ้
สวรรค์อยู่ไหน
นู่น
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน
นู่นมานาอยู่ เอาไว้อยู่มานู่น มานาอยู่นู่น แม่ มีไม้อยู่ข้างใน แม่ลูกชิ้นหรือมีไม้ เย่มาแล้วบ๊ายบาย
รถบ้านจะนอน
สะใจ แซ่บจ้ะจ้ะนี่ นี่ก็ดัดแปลงทำไปนะจ๊ะ <laughs> แต่ก็อร่อยดีนี่น้ำจิ้มสูตรน้ำจิ้มทำเองเลยจ้ะนี่
เหลือพักแล้ว <laughs>
หอมรักเจียวหอมก็ต้องเป็นเหนื่อยนะ
อ่า แต่อันนี้เป็น พัก
เอาไม่เหนื่อยเลยนะ
แม่เนี่ยเอามาสบายนะ
เจ๊เจ๊มาแล้ว
เต้เต้มากินด้วยกัน เขาจะกินอะไรคะ
แล้วป้าก็อิ่มเลย
ไปเนาะ ไปอีโมละ ไปจ้ะ เย่นั่งนี่จ้า นั่งข้างข้างหนู
ได้ไหมเนี่ย
วางได้ไหมอ่ะอ่าเดี๋ยวรอก่อน
แม่เจทำนาแล้ว เมื่อกี้เจทำ ลูกชิ้น
พอรถไถมาฝากไปยังอ่ะ รถไถจอยไปบ้านยายปุ๊บนะ บ้านเองที่ยังแกะ
ตะเกียบมันมีแดก
นี่นั่นเด้เต็ม
อืมเอามือจะไป แต่ทางนี้แทนเนาะ
แซ่บ
แม่ <laughs> ตะเกียบรุ่นใหม่
ทำเล่นของแกม ของกินได้ลูก เวลากินก็คือกินนะ เนี่ยหนูไม่อยากให้ป้าบ่นแต่หนูก็ชอบทำให้บ่น ของกินก็คือของกิน คือตั้งเอา เผ็ดอ่ะ ทำเคี้ยวก็ได้ไหม
อะไร
เดี๋ยว ก่อนมะขามดีนะมาขอปากก่อน
ลูกอะ
อ่ะไปเถอะ กินหนูเนี่ย
มาจีแล้วมา
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็นั่งกินไอ้ แจ่วห่อนนะจ๊ะ เลือกจิ้มจุ่มอะไร <laughs> พี่โยก็เรียกไปดูนะจ๊ะแจ่วห่อนจิ้มจุ่มมัน แตกต่างอะไรกันยังไงนะจ๊ะก็เลยพามานั่งกินเข้ากับบรรยากาศพอดี
ไม่มีคาราเบล เทมากเลยจุ๊บ
ส่งไปเลย
เทมากเลยจุ๊บ
แต่จะลอยกินให้อิ่มก็ว่าจะเสียเวลาเวลา
ใส่ไหม
แล้วก็จะนานไปนะจ๊ะ
เทเลย
โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ขอบคุณนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
รัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ